สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด แปดจุดสอง ซึ่งเป็นการเขียนรูปตามข้อกำหนดนะครับนักเรียนครับคุณครูสรุปทบทวนนิดนึงนะครับถ้าเกิดเป็นเส้นเป็นแบบนี้แล้วมีหัวลูกศร อันนี้เราเรียกว่าเส้นตรงนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนของเส้นตรงนะครับส่วนของเส้นตรง แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ หัวลูกศรอยู่ปลายด้านใดด้านหนึ่งอันนี้เราเรียกว่ารังสีนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับเส้นตรง เอ เค เราก็ลาก เส้นตรง เอ เค ลากผ่านจุดนะครับ คุณครูขออนุญาตปรับเส้นให้มันตรงนะครับ โอเคเริ่มใหม่นะครับเส้นตรง เอ เค เราก็ลากผ่านจุดนะครับลากผ่านจุด โอเคอันนี้ก็ใส่ลูกศรนะครับอันนี้คือ คือเส้นตรงนะครับ แล้วก็เส้นตรง เค พี ก็ลากผ่านจุดนะครับสมมติจุด P ใหญ่หน่อยนะครับเพื่อความชัดเจนจุด P ก็ลากผ่านนะครับ แล้วก็ใส่ ลูกศรแบบนี้แล้วก็เส้นตรง เอ พี ก็จากจุด A มาจุด P นะครับลากผ่าน นะครับ โอเค อาจจะ นี่นะครับลากผ่านแล้วก็ใส่ ลูกศรที่ปลายของมันนะครับ ถัดมานะครับในข้อที่สองนะครับจุด O จุด O นะครับจุด S นะครับแล้วก็จุด N อยู่บนเส้นตรงเดียวกันแล้วก็ลากเส้นตรงนะครับ เส้นตรงนะครับนักเรียนเส้นตรงก็ต้องมีลูกศรแบบนี้นะครับนักเรียนต้องดูดีๆว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าเส้นตรงหรือ หรือส่วนของเส้นตรงถ้าเป็นส่วนของเส้นตรงมันจะไม่มีลูกศร นะครับ จุด O จุด S จุด N นะครับคุณครูกำหนดไว้เลย O S N แบบนี้นะครับนักเรียนจะเรียงอันไหนมาก่อนมาหลังก็ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะเขาไม่ได้ระบุชัดเจนถึงขนาดนั้นนะครับ ข้อสามนะครับจุด K อยู่บนเส้นตรง ซี เอ็กซ์ จุด S ไม่อยู่บน ซี เอ็กซ์ นะครับสมมุติว่าเราลาก ซี เอ็กซ์ ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือสัญลักษณ์เส้นตรงนะครับจะต้องมีปลายลูกศรเช่นกันนะครับ จุด K จุด K คุณครูขออนุญาตใช้หมึกสี ดำดำแล้วกันนะครับ จุด K อ่ะสมมตินี่คือจุด K นะครับ อยู่บนเส้นตรง ซี เอ็กซ์ อันนี้ก็คือ C อันนี้ก็คือ X นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่จุด S ไม่อยู่นะครับ จุด S อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็นี่คือจุด S นะครับ เป็นแบบนี้ ข้อ สี่ นะครับ จุด F ไม่อยู่บน ดี วี เรามีเรามี ดี วี นะครับ เรามี ดี วี เส้นตรง ดี วี เราเขียนเส้นตรง ดี วี ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้คือเส้นตรง ดี วี จุด F ไม่อยู่ อ่ะ อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ไม่อยู่บนเส้นตรง แล้วก็ เอฟ จี ตัดกับ ดี วี เส้นตรง เอฟ จี เอฟ จี ก็คือเส้นตรง เอฟ จี สมมติว่า อ่ะ อันนี้คือ เอฟ จี นะครับ เส้นตรง เอฟ จี คุณครูก็ต้องกำหนดชื่อให้มันชัดเจน อันนี้คือ F อ๋อ ขอโทษนะครับ คือเส้นตรงเนี้ยมัน มันมีจุด F ด้วยนะครับ ดังนั้นต้องรวมจุด F ไปด้วยนะครับ สมมุติเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับนักเรียน ปรับผิดก็แก้ไขได้และ เอฟ จี เอฟ จี นะครับ ตัดกันที่จุด T จุด T ก็คือจุดตัดนะครับ คุณครูให้เป็นสีดำแล้วกัน เพื่อสังเกตได้ชัดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ข้อห้านะครับ จุด M จุด M นะครับ เป็นจุดตัดของ บี เอฟ กับ อาร์ ดับเบิลยู สมมุติว่ามีเส้นตรง บี เอฟ นะครับ แล้วก็เส้นตรง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ คุณครูก็ทำลูกศรก่อนนะครับ สร้างเส้นตรงก่อน บี เอฟ นะครับ บี เอฟ แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นะครับ จุด M เป็นจุดตัดนะครับ จุด M ก็คือจุดตัดนะครับ แค่นี้เองนะครับนักเรียน ข้อต่อมาข้อหกนะครับ เส้นตรง เอ บี เส้นตรง เอ บี นะครับ เอ บี แล้วก็ พี แอล ตัดกันที่จุด E นะครับ อันนี้ พี แอล โอเค เราก็เขียน เอ บี ครับ แล้วก็ พี แอล พี แอล ตัดกันที่จุด E นะครับ เราก็เขียนตรงนี้เป็น E นะครับ อันนี้ก็เราจะเห็นนะครับว่ามันไม่ได้ยากนะครับ เราก็เหลือสองข้อสุดท้ายนะครับนักเรียน วาย ดับเบิลยู เส้นตรง วาย ดับเบิลยู เอ็น แอล ซี ยู ตัดกันที่จุดเดียวกัน มีกี่เส้นตรงครับ หนึ่งเส้นตรง สองเส้นตรงนะครับ แล้วก็สามเส้นตรงนะครับนักเรียน สามเส้นตรงครับ ตัดกันที่จุดเดียว ก็คือเนี่ยนี่คือจุดจุดเดียวกันนะครับที่มันตัด ที่มันตัดอยู่จุดนี้เลยนะครับ เรากำหนดชื่อนะครับเส้นตรง วาย ดับเบิลยู ก็เป็น วาย ดับเบิลยู เขียนลูกศรทุกอันนะครับเขียนลูกศรทุกอันก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวกันลืมนะครับแล้วก็ เอ็น แอล อันนี้ N อันนี้ L แล้วก็เส้นตรง C อันนี้ C อันนี้ U นะครับ ส่วนข้อสุดท้าย เอ็ม บี นะครับ เอ็ม บี กับ เค ยู ตัดกันที่จุด Y เอ็ม บี กับ เค ยู นะครับ เอ็ม บี เอ็ม บี กับ เค ยู นะครับ ตัดกันที่จุด Y อ่าคุณครูใช้หมึกสีชมพูแล้วกันครับโอเค ก็เป็นแบบนี้นะครับนักเรียน และตัด เอช อาร์ ที่จุด B ตัด เอช อาร์ ที่จุด B เอ็ม ยู M เอ็ม บี กับ เค ยู ตัดที่จุด Y แล้วก็ เส้นนี้นะครับ ตัด เอช อาร์ ที่จุด ตัด เอช อาร์ ที่จุด B อ๋อ อันนี้นะครับนักเรียนหมายถึงว่าเส้นตรงเส้นนี้นะครับ อันนี้คุณครูลาก อันนี้จุด อันนี้จุด R แล้วก็อันนี้จุด H นะครับ ตัดที่จุด B หมายถึงเส้นตรงเส้นนี้นะครับ ตัด สองอย่าง ตัด เค ยู แล้วก็มาตัด เอช อาร์ ตัด ตัดสองเส้นนะครับ เส้น เอ็ม บี ก็เลยออกมาเป็นภาพแบบนี้นะครับ ถัดมาในข้อสองนะครับ เขียนข้อกำหนด ที่กำหนดให้ดังรูปนะครับ อันนี้ก็ข้อกำหนดก็คือ เส้นตรง เอ็ม วาย เส้นตรง M เอ็ม เอ็น เส้นตรง เอ็ม เอ็น นะครับ เอ็ม เอ็น เส้นตรง คุณครูใช้ปากกาเล็กลง ตัด ตัด กับ เส้นตรง เอ็กซ์ เค นะครับ ที่จุด T นะครับ อันนี้ก็ จุด C นะครับจุด C อยู่บน อยู่บนเส้นตรง เอ ดี นะครับ เอ ดี จุด B ไม่อยู่บน เส้นตรง เอ ดี นะครับ อันนี้คือมีสองจุดนะครับ จุดนี้กับจุดนี้นะครับจุดหนึ่งอยู่บนเส้นตรงอีกจุดหนึ่งไม่อยู่บนเส้นตรง ในข้อสามนะครับเราก็พูดว่ามีเส้นตรงเนี่ย อี เอ็ม เนี่ยครับ ตัด เส้นตรงนี้เอ่อเอ่อคุณครูจะบอกก่อนนะครับเส้นตรงนี้ตัดกับเส้นตรงนี้ที่จุด R นะครับ เส้นตรง อี เอ็ม เอ่อ อี เอ็ม นะครับตัดกับเส้นตรง ดับเบิลยู วาย ที่จุด R แล้วก็เส้นตรง อี เอ็ม ตัดกับเส้นตรง แอล เอ็ม ที่จุด O นะครับมีสองประเด็นนี้เท่านั้นนะครับ เราก็เริ่มเขียนนะครับ เราก็เขียนเส้นตรงใช้สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ อี เอ็ม นะครับ ตัดกับ ดับเบิลยู วาย เส้นตรง ดับเบิลยู วาย ที่จุด R แล้วก็ อี เอ็ม นะครับเส้นตรงเดิมเนี่ยแหละตัดกับ ตัดกับเส้นตรง แอล เอ็ม นะครับที่จุด O นะครับตัดกับเส้นตรง แอล เอ็ม ที่จุด O อันนี้นะครับ มันก็จะมีเส้นตรง คิว เอ็กซ์ นะครับเส้นตรง คิว เอ็กซ์ ตัดกับเส้นตรง เอ็กซ์ บี นะครับเส้นตรง Q คิว เอ็กซ์ ตัดกับเส้นตรง เอ็กซ์ บี แล้วเส้นตรง คิว เอ็กซ์ ก็ตัดกับเส้นตรง คิว บี นะครับโอเคมีสองประเด็นนะครับ เส้นตรง คิว เอ็กซ์ คิว เอ็กซ์ นะครับ เส้นตรง คิว เอ็กซ์ ตัดกับเส้นตรง เอ็กซ์ บี นะครับตัดกับเส้นตรง เอ็กซ์ บี สนใจแค่ เส้นตรง คิว เอ็กซ์ ตัดกับเส้นตรง เอ็กซ์ บี สนใจแค่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตรงอื่นค่อยว่ากันนะครับ ตัดกับ เส้นตรง คิว เอ็กซ์ ตัดกับเส้นตรง เอ็กซ์ บี นะครับ แล้วก็เส้นตรง คิว เอ็กซ์ เช่นกันนะครับ ตัดกับเส้นตรงนี่นะครับ คิว บี นะครับเส้นตรง คิว เอ็กซ์ ตัดกับเส้นตรง คิว บี นะครับตัดกันที่จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ว่าตัดกันที่ที่จุดไหนด้วยนะครับเราเขียนแค่นี้ก่อนนะครับนักเรียนคิดทีละอย่าง ตัดกับเส้นตรง คิว เอ็กซ์ ตัดกับเส้นตรง คิว บี นะครับ แล้วทีนี้เราจะเติมนะครับที่จุด อันนี้ก็เติมที่จุดลงไปด้วยนะครับ ที่จุด อันนี้ก็คือตัดกับเส้นตรงนี้ที่จุดนี้ครับที่จุด x นะครับ ที่จุด x แล้วก็ เส้นตรงนี้ตัดกับเส้นตรงนี้ที่จุด B นะครับนักเรียน จบแล้วนะครับ โอเคครับคุณครูขออนุญาต ขุบให้ดูนะครับภาพรวมทั้งหมด การอธิบายก็มีแค่นี้นะครับ ดูเหมือนจะยากนะครับแต่นักเรียนคิดทีละเส้นนะครับว่ามันตัดกันแล้วแล้วมันตัดกันที่จุดไหนเขาก็จะบอกว่าตัวอักษรจุดไหนนะครับ ถ้าเกิดมีหลายเส้นก็คิดทีละสองเส้น ว่าเส้นนี้ตัดกับเส้นนี้ตรงไหน แล้วก็มาดูเลื่อนมาดูอีกทีนะครับว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ตรงไหนก็ค่อยไล่ไปนะครับมันก็จะทำได้อย่าไปรีบนะครับนักเรียนแต่ว่าพอทำไปบ่อยๆแล้วนักเรียนก็จะคล่องขึ้นเองนะครับโดยไม่ต้องรีบ จบไปแล้วนะครับใน แบบฝึกหัดนี้นะครับ